สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ เช้าๆมานี่สิพามาดูดฝุ่นนะคะ เป็นภูมิแพ้มา3มื้อแล้วบ่หายนะคะ คิดว่าน่าสิเป็นบ้านนี่ล่ะค่ะ นะ มันมีฝุ่น เดี๋ยวมาดูดฝุ่นกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง <sighs> เขาบอกว่าทำความสะอาดบ้านก็เท่าออกกำลังกายแม่นบ่ <laughs> คือสิแม่นเนาะ เหงื่อมันออก เสียงดังแหน่เด้อ เป็นภูมิแพ้ก็กินยาแก้แพ้ก็บ่ไหวเด้อค่ะ มันเวียนหัว มันเฮ็ดให้แบบน้ำมูกหยุดไหลแม่นอยู่นะคะ แล้วก็ไซนัสก็บ่หายเนาะ เป็นจั่งใดก็เป็นจั่งซั้นนะคะ ไซนัสบ่หายจักเทื่อ แต่ว่ามันก็มีผลกระทบนะคะ กับยาที่เรากินเนาะ พวกข้อยเดินเข้าสวนออกสวนนะคะ ก็เอาดินจากสวนนะคะ มาใส่ไว้ในบ้าน ก็น่าสิเป็นฝุ่นนะ ในบ้านน่ะ บ่ได้มีหม่องระบาย แฮ่งเปิดประตูแฮ่งฝุ่นเข้า ฝุ่นในสวนน่ะเข้า บ้านติดถนนเนาะ ฝุ่นมันก็เข้า รถมันก็วิ่งผ่านไปผ่านมาจั่งซี้แหม นะ ก็ห้ามบ่ได้เนาะ สิ่งที่ทำได้ก็คือทำความสะอาดบ้านเจ้าของนะคะ เพราะว่ามันเป็นพรมเนาะ เดี๋ยวก็สิได้เลิกขัดพรมอีกแล้ว พวกเจ้ามีไอ้ที่ขัดดีบอกข้อยแหน่เด้อ น้ำยาขัดดีอะนะ น้ำยาขัดพรมนั่นนะ เนี่ยล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาดูดให้เบิ่งนะ มื้อๆ หนึ่งบ่ได้อยู่ซื่อดอกค่ะนะ บ่ว่าแต่เลี้ยงลูกนะคะ งานบ้านก็ต้องทำ จั่งใดก็ขอบคุณทุกคนนะคะ บ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ข้อยนี่จักโรคหยังแหน่บุ เลือดจาง หมอนรองกระดูก ภูมิแพ้ ภูมิแพ้นี่ภูมิแพ้อากาศนะคะทุกคน แล้วก็ไซนัส <laughs> มันสิเป็นมาทีนี่มันบอกบ่ได้เลยนะ โอ๊ย นะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีปังๆ นะคะ